โอเคครับวันนี้พามาหานะครับพามาหาเสน่ห์จันทร์นะครับพามาหาเสน่ห์จันทร์ด่าง แต่ไม่รู้ว่าจะเจอด่างไม้นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเจอด่างไม้ เพื่อนๆมาถ้ารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่านี่ครับวิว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 กับวิวทางไร่ครับนี่ครับ พื้นที่รอบๆกับนู่นนะครับข้างบนนู่นนะครับข้างบนนู่นเราที่เราจะขึ้นไป อืมไม่รู้ชี้ไปตาไหนตกไม้ไม่รู้เออมานะครับข้างบนนั้น สู้มานะครับ เรามาตามหาเสน่ห์จันด่างนะครับ อ่าเพื่อนๆมาท้ารับชมไปพร้อมๆนะว่าจะเจอด่างแท้ด่างเทียมหรือว่าจะไม่เจอเลยนะครับ โอเคอย่าลืมครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับโอเคเราไปรับชมกันเลยครับครับเรามาตามรับชมกันเลยครับ นี่กับทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นนู่นนะครับข้างบนนู่นนะครับที่เราจะขึ้นกัน จะขึ้นไป นี่ครับโดยรอบ นู่นทะเลนะครับทะเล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 ยังทะเลน้อยทะเลหนุ่ม โอเคครับเดี๋ยวถ้าผมขึ้นไปถึงครึ่งนึงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ว้ามันสูงขนาดไหนโอเคครับ โอเคครับเพื่อนๆมาเจอนะครับก็เจอกล้วยเถื่อนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าด่างมาครับผมมาไม่ด่างนะ ผมว่าไม่ด่างด่างมาไม่ด่างกัน นี่ไปหัน นั่น นั่นไว้หันจักลงเลยที่ดัก นั่นไว้เออ มัน โอ้ ดูว่าเพื่อนๆดู ด่างมา ด่างเก้มาแน่ ด่างเก้แน่นอนครับโอเค เราไปทางผู้ชมเลยเรามาที่นี่จันครับ ผมไม่เจอมันออกเหลืองไม่ได้นะบุรุ เออไม่รู้พี่น้องก็ก็ฉีดยาเลยยาหรอกอีแค่บุกกันแล้วล่ามาเลย โอเคครับเพื่อนๆมาเจอครับมาเจอตอนนี้ยังก็ไม่รู้ครับดูครับ นู่นครับ หลอกมาปากแกพวกเรา โอเคเราติดตามรับชมมาต่อถ้าเจออะไรดีๆเด็ดๆเดี๋ยวผมจะได้ดูนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเรามาเจอกับ ผมว่าน่าจะเป็นตระกูลโบมากโบผู้ครับในรู้มาเรื่อยครับมาเรื่อย เพื่อนๆดูก็ช่วยคอมเมนต์นะครับ นี่นะครับ ยังไม่ถึงขึงนะพวกเรา นู่นเลยนู่ นู่ เห็นละมาพี่น้องรุ่งริบๆ What the fuck โอเค โอเคครับนี่ตั้งขึ้น ตั้งขึ้นนะพวกเราเลย นี่ลืมขึ้นแล้วนะ ดูดูดูเซท่ากันหน่อยป้าพี่น้องมารับชมนะอย่าลืมนะกด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกัน จะได้มีแห้งครับได้ได้มีแห้ง
ไม่ไปเลย
ฮะ โอเคครับเพื่อนๆมาเจอ เข้มป่านะครับเข้มป่าดูครับ ความสวยนะครับความสวยของเขา ธรรมชาตินะครับธรรมชาติธรรมชาติสรรไม่สร้างนะครับพี่น้องเออ ดูครับรกรกรกจัด รกปลาแก่ล้วนๆเลย
Nope.
โอเคครับไปตามรับชมกันต่อครับ ว่าจะเจอยังกันบ้างครับ ดูครับเพื่อนๆมาเจอจงอางครับ จงอางแต่ไม่รู้ด่างหรือเปล่าครับไม่ด่างนะผมว่า หรือว่า หรือว่าหรือว่า หรือว่าด่าง ดูครับเพื่อนๆดูแต้มกับเขานะครับ แต้มกับเขานะ ใต้ใบก็มองเห็นนะเพื่อนๆดู แต่ว่าเขานิดเดียวเอง นิดเดียวเองเพื่อนๆดู โอเคครับข้างในก็มีข้างในข้างในโอเค เราไปกันต่อ ยังไม่ ไม่ไม่ไม่น่าสนใจพอ โอเคครับนี่ครับวิว ที่ผมพามาครับดูทะเลครับนู่นทะเล นู่นครับด้านล่าง นู่นครับบรรยากาศโคตรสวยเลย บรรยากาศดีมากครับ โอเคเราไปตามรับชมกันต่อนะครับ ว่าจะเจออะไรดีๆเด็ดๆมั่ง โอเคเพื่อนๆดูมาดูครับจงอางครับลูกจงอางนะครับ
Nope.
ดูครับ ผมไม่รู้กล้องโฟกัสให้หรือเปล่านะครับดูดูดู ดูครับเพื่อนๆเยอะจัดอ่ะ ดูครับดูข้างในนู้นข้างในนู้นก็มันปีครับมันปี มันปีนะพวกเรา ดูครับดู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  ดูเลยครับ ทำไมไม่ดูล่ะ นู่นครับดู นั่นนะครับโอ้ ไม่ดูดองไม่ดังนะครับเออโอเคครับเดี๋ยว ผมจะทำคลิป แยกนะครับห้าจงอางโดยเฉพาะนะครับ ผมไปมองเห็นสถานที่ไปเลย โอเค ถ้าผมเจออะไรดีๆเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ โอเคครับเพื่อนๆมาดูครับนี่เพื่อนๆรู้จักไหมครับนี่ ต้นอะไรนะครับดูด้านหลังนะครับดูด้านหลังดูครับ อืมมองเห็นนะครับดูครับ เหมือนกันนะครับนี่เขาด่างนะครับด่างด่างจริงนะครับแบบนี้ แต่ว่ายัง ไม่ใช่ที่ต้องการนะครับ โอเคเราไปหาหนีจันครับหนีจันโอเคเพื่อนๆมาเจอจงอางหนึ่งต้นนะครับดูครับ โอ้โห มือไปแท่งครับมือไปแท่ง นี่ครับดูครับ ลูกจงอางทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ไงดัก บางตัดด้วยนี่ จะไปพลัดมันกินเลย
ก็ได้ก่อย เออก็ได้ก่อยเดินเดินเดินอย่ายืนนะ
นั่นนะ
ยืนยุ่งอะไรวะ
มา เหียบเหียบ ดิเดี๋ยวไม่ร้อยเดี๋ยวนี้ดิอย่าชิ้นยาดิ
คุ้งมากเลย
มาละ มามา นี่ครับเพื่อนๆดูครับ ดูครับ สวยมากครับสวยมาก สวยมากเลย นี่ครับ เกือบแล้วครับเกือบเกือบแล้วเกือบจะถึงแล้วดูครับเพื่อนๆสูงมาก สูงสัสๆอ่ะ โอเคครับเพื่อนๆผมมาเจอหนึ่งต้นครับ หนึ่งต้นกับหนึ่งกอครับเสน่ห์จันทร์ เสน่ห์จันทร์นะครับดู นี่ครับ เสน่ห์จันทร์ป่านะครับเพื่อนๆดูนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะ เก็บไว้นะครับผมจะเอาพาไปพาไปเลี้ยงไว้ นี่ครับ ด้านล่างก็มีนะครับดูครับ เสน่ห์จันทร์ป่านะครับจันทร์ป่า สวยๆเลย ดูครับดูเพื่อนๆดู ดูครับ โอเคครับเพื่อนๆเอ่อ นี่ครับ เสน่ห์จันทร์นะครับเสน่ห์จันทร์ ผมจะ เอาเก็บไปเลี้ยงไว้ที่บ้านนะครับ ถึงเขาไม่ด่างก็เอาเลี้ยงไว้ก่อนครับ โอ้โหเอาเอาออกยากมากพี่น้อง นี่นะครับเพื่อนๆดูนะครับ อ่าหนึ่งต้นนะครับ เห็น อ่าเพื่อนบอกว่าด้านล่างเจอหนึ่งต้นนะครับเจอหนึ่งต้นเห็นว่า ว่าจะด่างครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะครับค่อยไปดูกัน ท้ายคลิปว่าด่างจริงไหม โอเคผมมาเอาต้นนี้นะครับ โอเคเพื่อนๆนี่นะครับ ต้นที่สองครับต้นที่สอง ต้นที่สอง นี่นะครับเพื่อนๆอ่า สาม สามสี่นะครับสามสี่ สามสี่ ต้นนี้ครับต้นนี้ดูครับเพื่อนๆดูครับ สวยนะครับสวยสวยสวยถึงเขาไม่ด่างนะเอาไปเลี้ยงไว้ก่อนได้นะครับ เอาไปเลี้ยงไว้ก่อนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆมาเจออีกหนึ่งต้นครับ ผมไม่รู้ว่าเสน่ห์จันทร์แบบไหนนะครับเพื่อนๆรู้ชนิดไหนแบบไหนช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ พอดีเรื่องเสน่ห์จันทร์ผมไม่รู้เรื่องเลยครับรู้เรื่องเลยนะโอเคครับเดี๋ยวผม ตอนเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายดูนะครับ โอเคครับเพื่อนๆผมมาเจออีกหนึ่งต้นครับดูครับ เสน่ห์จันทร์แบบไหนครับดู นี่ครับดูดูดู สวยมากครับโอเคเดี๋ยวถ้าเจอเด็ดๆเดี๋ยวผมจะถ่ายดูนะครับโอเคเพื่อนๆนี่นะครับต้นนี้นะครับต้นนี้ที่ น้องก็พูดถึงนะครับดูครับเพื่อนๆดูครับ ผมว่าสวยมากนะครับดูดูดูเพื่อนๆดูให้กล้องโฟกัสตรงไหนครับ เฮ้ยนี่ครับดูดูลายน้องเขาอุ้ย
แต่มีอีกต้นนึงนะครับ
สวยจัดครับ
ยังไม่ได้เอาขึ้นมา
โอเคครับเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกต้นครับที่น้องก็พูดถึงนะครับโอเค เราไป ตามรับชมกันต่อครับ โอเคเพื่อนๆผมมาเจออีกหนึ่งกอนะครับดูครับ ดูครับน้องเขา นั่นนั่นนะครับ หนีจันนะครับหนีจัน หนีจันป่านะครับ ดูนะครับ เขาไม่ด่างแต่ก็สวยนะอ่า โอเคเดี๋ยวผมถอนเสร็จแล้วผมจะให้ดูนะครับท้ายคลิปนะครับว่า โอเคเพื่อนๆนี่ครับที่ผมถอนเมื่อกี้นะครับ ดูนะครับอืม สวยมากครับสวยมากไม่ด่างก็สวยนะครับ โอเคครับ ไปรับชมกันต่อโอเคเพื่อนๆมาเจออีกหนึ่งต้นนะครับนั่นครับข้างในนะครับ โอเค เดี๋ยวผมถอนเสร็จแล้วเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ โอเคครับมาเจออีกหนึ่งต้นครับ นี่นะครับดูครับเพื่อนๆโอเค ถอนแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆอย่าไปธุระนะครับธุระเร่งๆครับ อืม ฮากุมันแล้วพี่น้องหรือ นี่ครับดูครับ สวยไหมครับสวยไปอีกแบบนึง โคตรหอบเลยพี่น้องเออ โอเคครับเพื่อนๆมาเจออีกหนึ่งต้นนะครับดูครับ ต้นนี้ก็เรียกว่าเสน่ห์จันทร์อะไรนะครับเสน่ห์จันทร์อะไรดูครับดูดูใบน้องก็ ดูนะครับ ดูที่ก้านนะครับก้าน ผมยังไม่เอานะครับ ผมจะเอาต้นที่ว่าสวยๆครับจะไว้ให้เขาอยู่แบบธรรมชาตินะครับ ดูครับนี่ครับด้านบนนู่นด้านล่างนะครับ โอเคครับเดี๋ยวถ้าผมเจออะไรดีๆเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ โอเคครับเพื่อนๆมาเจออีกหนึ่งต้นครับ ดูครับดูดูดู เสน่ห์จันป่านะครับเสน่ห์จันป่า ดูครับดูใบใหม่ที่เขาขึ้นมาครับเพื่อนๆดู หัวโอเค ถอนเลยครับพี่น้องถอนเลย เห็นมันสวยนะครับเลยเอานะครับ เลยเลือกที่จะเอา นี่นะครับเพื่อนๆดูนะครับ ประมาณนี้เลยครับ โอเคครับ คลิปนี้คือพ่อเพียงแต่นี้ก่อนนะครับ ผมทำเป็นช่องคลิปดีกว่านะครับเพราะมันเยอะคือมัน มันเดินหน้าไม่ตัวนะครับเออแยกเป็นช่องคลิปคือมันจะได้ห้าดูกันตัวตัวว่าได้แบบไหน ดังจริงดังเทียมโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและและทีมงานนะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนครับ